ในช่วงกลางปีพืชพันธุ์ของที่นี่จะเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี โอ้โมเมนไฟไหม้ ขอต้อนรับสู่สารคดีถ่างโลกกว้าง ฉันและคุณมาธาใส่ชุดขาววันนี้ไม่ได้กำลังจะเดินทางไปวัดนะคะ เราเดินทางมาจากหลังแปกว่า 400 ไมล์หลังแปคืออะไร หลังแปคือบริเวณที่ราบเรียบของภูเขานั่นเองค่ะ ฉันและคุณมาธาจะไปหาของกินอร่อยๆ อย่างเช่นพวกโขดหิน และก็หนอนไม้ไผ่ แต่ว่าให้ตายเถอะ ที่นี่มันฮ้อนเอาส์มากเลยและโคตรแห้งแล้งเลย คุณมาท่าคุณได้อะไรกินหรือยังอะฉันหิวมากเลยอะโอ้คุณอย่าหารับประทานที่รับประทานแดนนะคะ โอ้ไปเถอะมันอาจจะเป็นผลไม้เบียร์
หากขืนรอคุณมาท่าอีกต่อไปฉันและจอร์จอาจวอดวายชีวาในป่านี้เป็นแน่ เราจึงตัดสินใจที่จะไม่ทน รีบยกมือถือขึ้นมากดสั่งอาหารจาก LINE MAN เพื่อบรรเทาความหิวหลังจากที่เราเดินป่ามานานกว่า 2 เดือน ไม่ต้องฝ่าแดดฝ่าลมร้อนอีกต่อไป เพราะ LINE MAN มาส่งถึงที่ มาถ่างโลกกว้างเรียก LINE MAN ออกไปสู้ทุกเมื่อ เพื่อทุกมื้อความอร่อยของเรากันดีกว่าค่ะ โอ้ มันยอดมาก
ในที่สุดในที่สุด อาหารของฉันก็มาถึงสักที ฉันก็เลยตัดสินใจเดินออกจากป่านั่นมาและมาสั่ง LINE MAN ดีกว่า เพราะว่า LINE MAN เราสามารถสั่งได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง และที่สำคัญอาหารมาถึงแล้ว มาดูสิคะว่าฉันสั่งอะไรมากินบ้าง วันนี้ฉันจะมารีวิวแอปพลิเคชัน LINE MAN ให้คุณฟังนะคะว่า LINE MAN ดีอย่างไร ขั้นตอนง่ายๆ แบบนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณอยากจะกินอะไร คุณก็สามารถสั่งได้ตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือแอปพลิเคชันในดวงใจของฉัน LINE MAN สั่งเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ ฉันไม่จำเป็นต้องเดินเข้าป่าไปกับคุณมาท่าเกือบครึ่งวันอีกแล้ว เพราะเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง ฉันก็ได้กินอาหารอร่อยๆ ที่วางอยู่ตรงหน้าของเรานี้แล้วแหละค่ะ เพียงคลิกเข้าไปในแอปพลิเคชัน ก็จะมี LINE MAN มาส่งอาหารให้เราทันที สั่งร้านใด เวลาใดก็ได้ ก็ลด 80% สำหรับลูกค้าใหม่สามารถกรอกโค้ด New อีสานได้เลย ลดเพิ่มอีก 80% สูงสุดถึง 80 บาท สั่งผ่าน LINE MAN ค่าเริ่มต้น 0 บาท เฉพาะลูกค้าใหม่ เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการและอยู่ในระยะทางที่กำหนด หมดเขตโปรโมชั่น 31 มีนาคมนี้นะคะ ฉันอยากจะให้คุณมาท่ามากินกับฉันจังเลยค่ะ เพราะว่าฉันไม่อยากให้เธอเข้าไปหากินใบไม้แห้งหรือว่าหน่อไม้ในป่าอีกแล้ว เพราะที่นี่อาหารอุดมสมบูรณ์อย่างมาก แค่เรากดสั่งผ่าน LINE MAN คุณมาท่ายังเดินอยู่ในป่าอยู่เลยนะคะ ฉันรีบกลับมาที่ที่พักและอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะดิฉันคันคายเป็นอย่างยิ่ง โอ้กินอาหารกันเลยดีกว่า อย่าลืมนะคะ ใส่โค้ด New อีสานไปด้วย หมดเขต 31 มีนาคมนี้คุณมาท่าว่าไงเนี่ย ฮัลโหล งูที่ไหนคะ งูสิงอยู่ในกระเป๋าเดินทางฉันเหรอ คุณลืมไว้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ อย่าลืมนะคะ อยากกินอาหารสั่ง LINE MAN เลยฉันรีบเอางูสิงออกจากกระเป๋าก่อน คุณมาท่าลืมไว้